มื้อนี้ สวัสดีครับ มื้อนี้สิตำบักงิ้วให้กิน กินนำกันเบิดสุผู้สุคนนี่ล่ะ
หรือตำบักนุ่นนี่ล่ะครับ
นี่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  บักงิ้ว บักงิ้ว ที่เขาเอามาเฮ็ดหมอนแต่พ่อแต่แม่ เริ่มแรก ตำแจ่ว ตำกับพริกก่อนพี่น้อง ตำแห้งบ่ได้อย่ามันหลุด ที่มันแคบ พื้นบ่มาตรฐานพี่น้อง โอ้ย หาแนวกินตอนเที่ยงๆนี่แหละ หาความแซ่บความนัวให้เบิดสุผู้สุคนนี่แหละ ผู้ใดบ่เคยกินเด้อ พ่อใหญ่สิพากิน เริ่มแรกบักงิ้วพี่น้อง ตำไปแล้วพริก
ไทบ้านซุคนสิรู้ดอกครับบักงิ้วหรือ อั่น บักนุ่นนี่ล่ะครับ
บักงิ้วโน่นนี่ล่ะพี่น้อง
ตำบักนุ่นที่เราคุ้นเคยนั่นล่ะครับ
นะ จักพี่น้องจัก ว่ามันจักเด้ว่ามันจักแบบว่าคนมาบ่ฮู้เด้จักตัวนี้คือย่ำ ย่ำหรือว่าจัก บ้านเฮาว่าทั้งย่ำทั้งจักนี่ล่ะ ซับปอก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  เดี๋ยวแต่คนสิเอิ้นว่าซับ ย่ำ ถ้าจักว่าสิว่าโอ้ย จักไปไสสิว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง เริ่มสิหิวข้าวแน่ล่ะพี่น้องก็มันสิเร็วแน่หน่อย เทิงอยากไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนำ
อื้อ ถึงซัวะแล้วเว้ยบาดทีนี้
ซัวกับปานนั้นเด้นี่ คนรุ่นสิห้าสิบเตือนสิฮู้จักอยู่ดอกว่า บักงิ้วหรือว่าบักนนนี่เป็นแนวใดนี่ล่ะบักงิ้วพี่น้อง
โอ้ รอสอง สองอันเลยบ่บักงิ้ว
เอาสองสามหมดแล้ว
สิกินสองสามหน่วยนี่บ่
แม่นบัดเวลาตำมันได้หน่อยเด้ ความหิวมันบ่ปรานีผู้ใดเด้ เดี๋ยวสิว่า ขาหดโคกเด้นี่จังหน่อยนี่
อยู่บ่อยู่อยู่อุบลอยู่ดีดีสิไปฮอดยโสเดะญ้อนความหิว
อืม เฮาก็ย่ำอีกครับหรือว่าซับเนี่ย ย่ำย่ำย่ำจักจักจักฟักฟักฟัก เฮ็ดซ่าบ่ได้เด้อพี่น้อง เริ่มสิเที่ยงไปแน่ล่ะ
เที่ยงบ่เที่ยงแล้วเที่ยงใกล้บ่ายแล้วเดี๋ยวนี้
เริ่มสิหิวเลยเด้ ถ้าหิวแล้วอิหยังแซ่บเบิด
เทิงซั่วบัดนี้เทิงสับเทิงซั่วบัดนี้
เฮ็ดให้สดๆเฮ็ดให้เบิ่งสดๆนี่ล่ะพี่น้องบางเทื่อเด็ก รุ่นใหม่ ลูกหลาน สิบ่ค่อยเห็นนะ นี่ล่ะแนวกินผู้เฒ่าตะกี้
บ่อยากอั่นพากย์ไว้ตอนอั่นหลังจบคลิปอั่นสิบ่แสบดากบ่เวลาไปนั่งขี้
ต่อมาคือบักขามพี่น้อง บักขามบักขามเปียกหรือว่าบักขามสุกเข้านี่ล่ะ ถ้าว่าบักขามสุกเพิ่นว่าบ่ฮู้ คนรุ่นใหม่ว่าบักขามเปียกเป็นภาษาไทยคือกัน บักขามเปียกหรือว่าบักขามสุกนี่ล่ะนี่ ใส่สามสี่หน่วยมันจังสิพอดี ตัวนี้ปลาแดกครับ อืม อืมปลาแดก
ปลาแดก
ผักมุนปะยัง แถวบ่ดีเด้ก็มัน
เอ้า น้ำ น้ำบ่ได้ใส่ติ
น้ำบ่ได้ใส่ครับ ผงนัวน้ำหอมมัน ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
นี่ครับ สภาพคนที่กินผงชูรส
แต่ใส่หลายสิเป็นช่วงนี้ สิใส่หน่อยสิบ่เป็นหยัง แล้วแต่สิเลือกเอาว่าสิเอาแบบแบบผมมีหรือแบบผมแบบบ่มีจังซี่ กินผงชูรสหลาย เมียจูบหลาย มันก็เลยเป็นจังซี่บ่มีเลย อ้าวเร่งเลยได้อบันพี่น้องเบิ่งเด้อ
อื้อ เบิ่งเด้อบัดนี้ บ่จักจอกน้ำ บ่จักหยังสะเทือนกันไปเบิดบัดทีนี้
พ่อค้าเก่าบ่สิว่าบ่แม่นดอก พอหิว พอหิวเก่า สิเที่ยงสิบ่ายแล้วมันเริ่มหิวแล้วบัดนี้ยังก็แซ่บเบิด อยากกินปลาหมึกใหญ่ๆคือเขาเจ้าอยู่ดอกแต่ว่าหันบ่มีเฮาต้องกิน ตามมีตามเกิดบ้านเฮา แล้วก็ว่าปลาหมึกแล้วก็ว่ากุ้ง เพิ่นเฮ็ดให้กิน มาพิสูจน์เบิ่งแนวนี่เบิ่งสิแซ่บบ่นี่
อยู่ไร่นา อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านั่นล่ะครับ
ว่าอาหารเจก็แม่นบ่แม่นอาหารเจก็คือปลาแดกยัดใส่น้ำ ปลาแดกใส่น้ำก็เลยบ่เป็นอาหารเจปกติแล้วถ้าใส่แต่เกลือเลยบ่ ว้ายของแท้แล้วเจนคักๆเด้อบาด อาหารเจที่ล่ะ
เจเจ
นี่มามามีปลาแดกอยู่ก็เลยบ่แม่นอาหารเจครับ
เจ เจเข้มบ่
ตำเขานัวใส่กันก่อน แหลกใส่กันคักๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อจังสิเฮ็ดให้เบิ่ง ใส่บักขามนี่แหละสำคัญแซ่บ มึงซิมก่อน
เป็นจั่งใดล่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ดึงมันบออกจากหัวเลยความแสบดึงหูบออกจากหัวเลย เห็นป่ะดึงบออกเลยความแสบ ดึงหูบออกจากหัวเป็นว่าแสบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่ถ้วยบ้าน
เอ้า บ่ล้างครกก่อนติ
ตักใส่ถ้วยเด้อบ้านเด้อ นี่พี่น้อง เห็นป่ะเกือบเขานี้
ป๊าด เต็มถ้วยหม้อล้อครับชาว YouTube ซุผู้ซุคน
เอาเขามาพร้อมเลยพี่น้อง นี่เขาพี่น้องเขาเขา เขาเหนียวเขาเหนียวเขาเหนียว นี่กระบวง กระบวงกระบวงหรือว่าซ้อนเดี๋ยวแต่ซื้อเอิ้น บ่แม่นทัพพี่ก็แล้วกันใหญ่มันหน่อย เอาเริ่มก่อน โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านห้าว่าจำเป็นต้องไปกินกุ้งทะเลหรอก ตัวละพันหา นี่กินหน่อยพันหา ปูทะเลปูหมาปูทะเล ตามหนึ่งตามเกิด เฮ็ดไหนก็ได้พี่น้อง กินเขาลงไป ถ้ากินลงไปปุ๊บ ทำมันแสบมันก็ไม่แห้ง เฮ็ดไหนก็ได้ว่าแต่สุขีเกาถิ่ม สุขีเกาถิ่มก็ไม่แห้งขนาด แต่ว่าไม่น่าสุขีเกาถิ่มมัน แต่ทนแล้วบ่แสบอะ
มีแต่สิเป็นค่าแฟ้บค่าสบู่ให้หลวงตานั่นติ
ไปกินเขาว่าได้ ก็สามหมื่นสี่หมื่นอาทิตย์นึง ว่าเจ้าสิกินปูทะเลปูหยังก็สั่ง กุ้งก็สั่ง ภายในอาทิตย์หนึ่งถ้ากินข้าวบ่ได้ หลวงพ่อเพิ่นสิได้แล้วดอก
ค่าสวด
ค่าสวดกุศลานถ้ายังกินได้จังซี่ก็แซ่บ อย่าไปถ่ายกินแต่ปูทะเลอย่างเดียวเด้ อย่าสรรหา เพิ่นให้กินดีเฮาก็อยากเรื่อง เฮาต้องเบิ่งว่า เงินเฮามีบ่ แต่เงินบ่มีเฮากินทำเฮามี สิลงทุนสิบพันสี่พันหาไปกินกุ้งมังกรตัวหนึ่ง เกือบเดือนผมได้เถอะว่าเป็นเดือนบาทเฮา ซื้อหนังสือกิน ให้ลูกไปโรงเรียนหลายมื้ออยู่ นั่นคือผมไม่มีเงิน แต่ก็อย่าย่อท้อ
ครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เนาะครับ อั่น
อาจสิแซ่บ
ชาว YouTube ซุผู้ซุคน
อืม
มากดไลก์กด Subscribe ให้ช่องผมเด้อครับ ถ้าเบิ่งบ่พอก็ไปเบิ่งที่เพจเอกมูลต่อเด้อครับ สวัสดีครับ